สำหรับสติกเกอร์นี้นะคะ เราจะนับมาเป็นรางวัล Popular Vote ด้วยค่ะ
จะมานำเสนอในวันนี้เพื่อที่จะเผยแพร่งานที่ตัวเองได้สนใจ
ก็เมื่อกี้เดินชมผลงานแล้ว ก็ เห็นว่าทำกันอย่างเต็มที่ ก็ ทุกท่านที่จะได้รับหัวใจก็อยากจะเชิญให้ร่วมโหวตให้น้องๆนักศึกษาของเราด้วยนะคะ
Black fly, louse fly, and mosquito are major vector for parasite transmission. Also contribute 33
โดยสูตรอาหารของเรานะคะ จะประกอบด้วยแหล่ง carbon source และ nitrogen source แหล่ง carbon source นะคะ จะประกอบด้วยกลูโคส 10 กรัมต่อลิตรค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการเก็บผลเส้นใยให้ปริมาณสาร อะดีโนซีนจากฐานเห็ดมากที่สุดเพาะเลี้ยงเพื่อลดต้นทุนได้ค่ะ
ตัวฐานนะคะ
ตัวฐานก็บริโภคได้ค่ะ แต่เหมือนแบบปริมาณสารเนี่ยน้อยกว่า
Good morning, everyone. My name is Thorat Mahasukul.
Calcium and potassium isotope. According to the study, you can apply to the result.
About almost 1,000 wells and the hydrochemical maps for 468 wells.
What must chloride
Utilization and purpose of administrative which established in nature habitat.
Were making from jasmine rice flour with 100% butter. Uses with allergic frequency 10 radians per sec.
Have thickness value less than control might be due to no gluten in rice flour.
อย่าง 2B unit เนี่ยเป็น reservoir ขนาดใหญ่ที่เป็นแม่น้ำขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำที่ไหลไปไกลมีvolume มากๆ
กับไอ้300 400 เมตรเนี่ย คือมันยังมีเกณฑ์ มาตรฐานอยู่ใช่ไหม
ก็จะเล็กๆนะฮะแล้วก็เอาโพร เข้าไป แล้วเอา data ออกมา แล้วก็จะทำประมาณว่า inversion
And investigating wildlife new species by DNA barcoding. Please welcome.
Where our Mahidol University is located in and is a district in Kanchanaburi province. And this is the stir-fried deer with red curry. But just a minute. แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ถามค่ะคือตอนนี้เทคนิคทางด้าน DNA ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเนื้อสัตว์ป่าหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่เราเลี้ยง
Motivation, objective, research methodology, design, discussion, conclusion, and reference. R square high R square value, wide display randomized residual plot, and low have low RSS. The deep fried foods were analyzed for their change in moisture content, water activity.
ไอ้ตัวที่ทำโมเดล isotherm ตรงนั้นน่ะมันมาเกี่ยวข้องกับตัวพารามิเตอร์ที่เราวัดยังไง ถ้าเกิดเราต้องการจะ extend shelf life ของเรา
อย่างผ้า MRP อย่างเงี้ยเก็บไว้ในความชื้นเท่านี้แล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บไปในความชื้นที่มากกว่าหรือน้อยกว่าอายุการเก็บรักษามันจะมากขึ้นหรือว่าสั้นลง 0.6 อะค่ะ อยู่ที่ประมาณ 5 5.2 5.3 อะค่ะ
คือหมายว่าเราต้องมี water activity ต้องมีค่าของมันที่เหมาะสมอันหนึ่ง
ค่ะ
คือค่าอะไร
อย่างเลือกอย่างสมมติเรารู้ความชื้นของอาหารเราก็เลือกเอ้ยเลือกรู้ว่า water activity ของอาหารเนี่ยเราก็เลือก 0.6 แล้วเราก็รู้ว่า 0.6 เนี่ยลากขึ้นไปที่ 35 องศาของสับปะรดเนี่ยไอ้ของกล้วยเนี่ยความชื้นสมดุลมันจะอยู่ที่เท่าไหร่
Evaporator โดยเลือกตัวทำละลาย 3 ตัวก็คือเมทานอล เอทานอล และเฮกเซน
ทำให้เกิดการรบกวนจนทำให้สิ่งมีชีวิตรวมทั้งแมลงด้วย
ในบริเวณนี้ส่วนใหญ่คือจะพบหนังช้าง หนูก็อาจจะตอนแรกหนู map ไปก่อนว่าเป็นโดโลไมต์แล้วตรงเนี้ยบริเวณนี้ที่ไม่พบหนังช้างหนูก็ map ไปก่อนเป็นหินปูน
หนังช้างนี่คือโดโลไมต์
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้จะศึกษาในเรื่องของการทำ media คือการเรียนรู้ในเรื่องของตัวสิ่งที่ทางมอนิเตอร์ที่สัมพันธ์กับคลื่นแผ่นดินไหว
ใช่
ทำยังไงเราถึงจะสื่อสารกับชุมชนแล้วได้ ให้เขาเข้าใจแล้วอยากมามีส่วนร่วมกับกิจกรรม
มันต้องเริ่มจากความเข้าใจ
ของพันไม้ที่พบในวิทยาเขตเราอะไรเงี้ยครับผมก็เลยกำหนดให้มัน weight อยู่ในอันดับสุดท้าย
From muscovite changing into tremolite, diopside and orthopyroxene.
These two have almost the same composition, but the structure.
แป้งย่อยช้าคือเราจะดัดแปลงโดยที่ ให้การย่อยมันย่อยได้ช้าลงอะคือแป้งย่อยช้า
ว่าทั้งสองส่วนเนี่ยครับ มีความสอดคล้องกันคือในเมืองไทยเราเป็นภูมิอากาศแบบ tropical rainforest นะมีพื้นที่เป็น hotspot ความหลากหลายทางชีวภาพสูง
ก็ลงไปศึกษาถามพวกอำเภอตำบลขอข้อมูลเขามาด้วย แล้วก็ เรื่องความชันเนี่ยเราจะเอาข้อมูลของความชันของนาซาใช่ไหมคะอาจารย์ที่เขาจะมีเป็นพิกเซล
ตัวทำลาย3ตัวครับเมทานอล
ตอนที่เป็นอาจารย์วิทยาที่ เพื่อใช้ในการจัดกลุ่มถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นหิน sediment เนี่ยเราก็จะดูการคัดขนาดตะกอนขนาดเม็ดตะกอน
ช้าขยายพันธุ์ก็ง่ายอยู่ครับแต่ว่ามันโตช้าแล้วดอกไม่ค่อยเยอะเหมือนไอ้ตัวเนี้ย
มันมีพยาธิคนละชนิดกันใช่ไหมอันนี้ตัวเติร์กอันนี้เส้นด้ายใช่ป่ะ พื้นที่อื่นเนี่ย ในแพะใช่ไหมจะมีพยาธิเส้นด้ายเยอะ
คุณสมบัตินายจ้างที่ต้องการ และคุณสมบัตินายจ้างที่ต้องมีครับ
ใช่ค่ะ เมื่อสักครู่ที่เราได้ดูวิดีโอของพี่เอกไปนะคะ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆเองของข้อคิดที่พี่เอกให้กับเรานะคะ แต่วันนี้
แล้วก็ไอติมนะครับเป็นโรงงานซัพพลายเออร์ของเนสเล่อีกทีหนึ่งนะครับนี่จบเกษตรนะไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับไม่มีจอบไม่มีเสียมไม่เห็นนะครับ สมัครไปในอินเทอร์เน็ตนะครับรีซูเม่เขียนสวยๆนะครับ ไม่มีใครมารู้ความจริงเราว่าเราเป็นอย่างไรนะครับเขาจะรู้ก็ต่อเมื่อเขาได้เจอหน้าค่าตาและได้พูดคุยกับเราดังนั้นรีซูเม่ทุกๆคนนะครับเด็กมหิดลกาญจนบุรีอย่าให้เสียหน้าอย่าให้น้อยหน้าใคร โม้แม่งไปเยอะๆครับ โม้พอควรอย่าโม้มากเกินเขามีครับในโรงงานก็จะเป็นแบบนี้เป็นระบบพี่น้องครับเรียกคุณเอก คุณเอก มือไหม้ รู้กันทุกคนในลายการผลิตดังไปจนถึงลายขนมหวาน production supervisor มาใหม่เว้ยเฮียแม่งไฟแรงชิบหายแม่งทำเป็น act โชว์ยกหม้อไอ้เหี้ยแม่งแขนไหม้เลยนินทากัน แต่ คนในลายการผลิตของผมเองคุมอยู่ตอนนั้นประมาณ20กว่าคนอะ รักผมทุกคนเลยรักพี่ทุกคนเลย ได้ใจไปเลยอะ ชีวิตแม่งเปลี่ยนเลยว่ะ อันนี้มันเป็นอยู่ในหัวจิตหัวใจอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเรียน กูก็ไม่ใช่เจ้าของมหาลัยทำไมต้องทำกิจกรรมให้มหาลัยทำไมต้องมาช่วยรุ่นน้องทำไมต้องจัดกิจกรรมต้องพารุ่นน้องไปออกค่ายต้องคิดต้องหาต้องค้นต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นต้องสละเวลาของส่วนตัวคนอื่นนั่งเรียนกันกูปีนเวทีเตรียมงานให้รุ่นน้อง เฮ้ยมันฝึกมาจากที่นี่ว่ะ มันฝึกมาจากที่นี่เชื่อว่าทุกคนก็เป็นเหมือนกัน ทำเพื่อส่วนรวมที่นี่ก็สอนเราอย่างนี้ไงนะครับไม่ทำให้มึงละกูขายของตัวเองนี่แหละชิบหาย ไปขายของเตรียมการขาย present เต็มที่จัดหนักจัดเต็ม นะเวลาพูดเต็มเหนียวเลยเชียร์เต็มเหนียวเลยคนอื่นขายหมื่นกูขายล้านหนึ่ง ยอดขายตอนนั้นน่ะ 80% ของบริษัทคนนี้ถืออยู่ครับ การลาออกจากงาน ของชีวิตเด็กคนหนึ่งที่อยู่ในโลกใบนี้โหดร้ายใบนี้ในเมืองไทยเนี่ยยากนะ ที่จะตัดสินใจได้ว่ากูไม่ต้องออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยยาก แต่วันนั้น มันเหนื่อยเกินไป แล้วรายได้ที่เราทำเสริมมันก็พอสูสีแล้วอะ เปิดบัฟแม่งเลยนะครับเตรียมตังไป20 ล้านบาทนะครับนัดนายคุยที่บริษัทแห่งเดิมกับพนักงานคนเดิมๆที่รู้จักเราเราเดินเข้าไปด้วยเงิน20 ล้านบาท วางต่อหน้านายครับ นายครับ วันนี้ผมพร้อมแล้วครับ 20 ล้านบาทเซ็นสัญญา แล้วก็ เปลี่ยนชื่อบริษัทครับ เปลี่ยนชื่อผู้ถือหุ้นเรียบร้อยวันนั้นเลยนะครับ เพราะแอบเปิดบริษัทมาข่มแม่งแล้ว จาก My Way Bio Thailand นะครับ เปลี่ยนเจ้าของเป็นนายเอกวัฒน์สหกิจ เปลี่ยนเป็น My World Bio Thailand ครับ รับแม่งเลย กูมึง My Way ทางของมึงใช่ไหมกู My World แม่งเลยโลกของกู นับจากวันนั้นถึงวันนี้ครับ ก็เป็นเวลาประมาณ 7 ปีละ ตอนนี้พี่อายุ 31 ก็ได้เป็นเจ้าของบริษัท My World Bio Thailand หรือคนในวงการเรียกกันเอก My World นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตำนานที่เล่าให้ฟังว่า เริ่มจากไม่มีอะไร ทำไมมันกระโดดมาได้ ก็ด้วยแรงผลักแรงดันของตัวเราเองนี่แหละ ไม่มีใครเลยนะครับ มันทำได้ทั้งนั้นแหละครับ แล้ววันนี้มันก็เดินต่อมาได้ จนตอนหลังก็ได้มาเปิดบริษัทอีกบริษัทหนึ่งคือ Derma Innovation รับผลิตครีมและเครื่องสำอางนะครับ ก็อันนี้ก็เติบโตนะครับ แล้วล่าสุดก็ มันก็เป็นบริษัทเล็กๆ เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางเล็กๆนะครับ ที่ไม่เด่นดังอะไรนะครับ มีลูกค้าในเมืองไทยตอนนี้ก็แค่ประมาณ 1,500 กว่ายี่ห้อ เหมือนที่มหิดลทำให้สังคมก่อนนั่นแหละ มันก็คำเดียวกัน ไม่มีใครที่จะ รับอย่างเดียวได้หรอกครับ มันก็ต้องให้เขาก่อนบ้าง ไม่จะรับอย่างเดียว ให้เขาก่อนครับ ทำงานก็เหมือนกัน ให้เขาก่อนสิครับ ทำงานให้มันเกินเงินเดือนสิครับ เนี่ยใช่ไหมครับ มันเป็นการเวทีที่เราฝึก อาจารย์เคี่ยวเข็น อาจารย์ทุกท่านนะครับ หวังดี อยากให้เราไปได้ดิบได้ดีนะครับ อยากให้เราประสบความสำเร็จ สิ่งที่เขาท่านทำท่านพูดท่านเคี่ยวเข็นนะฟังหน่อยเถอะนะครับ ฟังหน่อยเถอะ มันไม่ได้เคี่ยวเข็นให้เราจบไปอาจารย์รวยขึ้นไหม รวยอยู่แล้วนะครับ ก็รวยอยู่อย่างนั้นนะครับ <laughs> อาจารย์ก็ท่านก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือการที่เห็นเราก้าวเดินออกไปข้างนอกแล้วเราประสบความสำเร็จ อันนั้นนะอาจารย์เขาฟินนะ เบรกก็คือสติอะครับ ถ้าชีวิตคนมันจะรุ่งโรจน์ชัชวาลเก่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่มีสตินะ แม่งเหมือนคนรถเบรกแตกนะครับ ทุกอย่างมันจะพังหมดเลยนะครับ ขออวยพรแล้วกันเนาะ อวยพรให้น้องๆที่น่ารักของพี่ทุกคนนะครับ และของอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่ำเรียนนะครับ อดทนนะฮะ ตั้งใจเรียนมา 4 ปี ทั้งเหนื่อย ทั้งท้อนะครับ ทั้งลำบาก ทั้งไม่สบาย ทั้งพ่อแม่เหน็ดเหนื่อยมากับเราส่งเสียเราเรียนนะครับ ขอให้น้องๆนะครับ ทุกคน ก้าวออก ไปจากมหาวิทยาลัยนะครับ ด้วยความภาคภูมินะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองฝัน ฝันให้ชัด ทำให้เกิดได้จริง โดยเร็ว อย่าแก่ก่อนรวย ต้องรวยก่อนแก่นะครับ อาจจะไม่รวยวันนี้ช่างมัน แต่วันหน้าขอให้นึกว่าคนอย่างกูเด็กมหิดลกาญจนบุรี กูจะแม่งออกไปให้โลกทั้งใบนี้ให้เรารู้ว่าเราเจ๋งยังไง ให้อาจารย์ภูมิใจ ให้พระบิดาเราภูมิใจ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จและมีพลังนะครับ ขอบคุณครับ
ท้าย รางวัลชนะเลิศ
และสุดท้ายค่ะ ลุ้นกัน
ใช้ความรู้นะครับที่พวกเราได้ร่ำเรียนมาเนี่ยนะครับไปช่วย พัฒนา ถิ่น บ้านเกิดแล้วก็พัฒนาสังคมพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ
อยากให้เรา ทำตัวประหนึ่งเหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วเนาะเติมได้เรื่อยๆเสมอ อยากให้เราเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญมากในอนาคต
ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นคนมีความอดทน แล้วก็ตั้งใจในการ ทำสิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อที่สูงต่อไปในอนาคต หรือว่าจะเป็นการทำงานนะครับ
ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ทุกท่านนะครับ ทุกคนเคารพนับถือนะครับ จงดลบันดาลให้ ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คาดหวังนะครับ แล้วก็เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
อวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาตามที่ทุกคนต้องการนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบคุณครับ
อาจารย์ก็เปรียบเสมือนพ่อแม่ของพวกเราคนที่สอง ส่วนบุคลากรก็เปรียบเสมือนพี่ๆของพวกเรา ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ดูแลพวกเรา มาโดยตลอด แม้ว่าพวกเราอาจจะทำผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษไว้ที่นี้ด้วยนะครับ